คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะมองเห็นแสงสว่างในสถานการณ์ที่มืดมิดได้ง่ายกว่าคนอื่น ความสามารถในการมีความสุขและความยืดหยุ่นทางอารมณ์นั้น ไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มาจากการมีทักษะการสำนึกรู้คุณ หรือ gratitude skill ที่แข็งแกร่ง การสำนึกรู้คุณที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การพูดคำว่า ขอบคุณ แต่เป็นการเลือกที่จะจดจ่อกับสิ่งที่เรามี แทนสิ่งที่เราขาด การฝึกฝนนี้เป็นการต่อสู้กับสัญชาตญาณเชิงลบของสมอง หรือ negativity bias และช่วยขยายความสุขเล็กๆ ในชีวิตให้ยิ่งใหญ่ขึ้น การเก่งในการสำนึกรู้คุณ จะเปลี่ยนชีวิตของเราจากการวิ่งตามสิ่งที่หายไป มาเป็นการชื่นชมสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และสุขภาพจิตที่แข็งแรง คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกยุทธวิธีและเครื่องมือทางจิตวิทยา ที่จะช่วยให้เราสามารถฝึกฝน และพัฒนาความสามารถในการสำนึกรู้คุณ ให้ลึกซึ้งและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนที่ หนึ่ง รากฐานของความสำนึกรู้คุณ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกฝน เราต้องเข้าใจกลไกทางจิตวิทยา ที่ขัดขวางและส่งเสริมความสำนึกรู้คุณ เพื่อให้เราสามารถต่อสู้กับอุปสรรคภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง เข้าใจและต่อสู้กับอคติเชิงลบ Acknowledge and fight negativity bias สมองของเราถูกออกแบบมาให้จดจำและให้ความสำคัญกับภัยคุกคาม หรือสิ่งลบ มากกว่าโอกาสคือสิ่งบวก สิ่งนี้เรียกว่าอคติเชิงลบ ซึ่งทำให้เรามองเห็นปัญหาได้ง่ายกว่าสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น การสำนึกรู้คุณคือการบังคับ ให้สมองละทิ้งสัญชาตญาณเชิงลบ และหันไปโฟกัสที่หลักฐานเชิงบวกที่มีอยู่มากมายรอบตัวอย่างจงใจ สอง เอาชนะการปรับตัวเชิงสุขภาวะ Overcome Hedonic Adaptation การปรับตัวเชิงสุขภาวะคือแนวโน้มที่มนุษย์จะกลับไปสู่ระดับความสุขพื้นฐานเดิม แม้ว่าจะได้รับสิ่งดีๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตแล้ว เช่น ความตื่นเต้นของรสใหม่จะจางหายไป การสำนึกรู้คุณช่วยแก้ปัญหานี้ โดยการทำให้สิ่งดีๆ ที่มีอยู่ดูใหม่เสมอ ด้วยการให้คุณค่ามันซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เราไม่ชินชากับความสุขในปัจจุบัน สาม การสำนึกรู้คุณคือการเลือกที่ใช้งาน Gratitude is an active choice. การสำนึกรู้คุณไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง แต่เป็นการตัดสินใจที่เลือกกรอบความคิดในการมองโลกในแต่ละช่วงเวลาที่เราตื่น เรามีอำนาจในการตัดสินใจที่จะหยุดวงจรของการบ่นและการเปรียบเทียบ และหันไปใช้พลังงานในการค้นหาสิ่งที่เราขอบคุณแทน การตระหนักในอำนาจในการเลือกนี้คือจุดเริ่มต้นของการเก่งขึ้นในการสำนึกรู้คุณ สี่. การสำนึกรู้คุณคือตัวขยายประสบการณ์ Gratitude as an experience amplifier. จงมองความสำนึกรู้คุณเป็นเหมือนแว่นขยายทางอารมณ์ ที่ไม่ได้สร้างความสุขใหม่ แต่ช่วยขยายความสุขที่มีอยู่แล้ว ให้ใหญ่ขึ้นและชัดเจนขึ้น การฝึกฝนนี้ทำให้เราสามารถดึงคุณค่าและความพึงพอใจสูงสุด จากประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตได้ ซึ่งทำให้ความสุขของเรามีมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอก ส่วนที่ สอง การฝึกฝนด้วยการเขียน การเขียนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการทำให้ความคิดที่คลุมเครือ กลายเป็นความรู้สึกที่เป็นรูปธรรม และมีผลกระทบต่อสมองของเรา ห้า. ใช้กฎของ ห้า สาม หนึ่ง สำหรับการเขียน Use the five three one gratitude rule. แทนที่จะเขียนแบบสุ่ม จงใช้โครงสร้างเพื่อเพิ่มความลึก ห้า สิ่งในอดีต สิ่งที่เราได้รับหรือเคยมีที่ส่งผลดีต่อเรา เช่นทักษะที่ได้เรียนรู้ สาม สิ่งในปัจจุบัน สิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ตอนนี้ เช่น อากาศดี หรือความสงบขณะดื่มกาแฟ หนึ่ง สิ่งในอนาคต สิ่งที่เราตั้งตารอหรือความหวัง เช่น การนัดเจอเพื่อน หรือโอกาสใหม่ในงาน การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราครอบคลุมมิติของเวลาในการสำนึกรู้คุณอย่างสมบูรณ์ หก เทคนิคการสำนึกรู้คุณแบบหักลบ Subtractive Gratitude Technique นี่เป็นเทคนิคที่ทรงพลังที่สุด จงเขียนเกี่ยวกับสิ่งที่เลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นแต่ไม่ได้เกิดขึ้น หรือสิ่งที่เคยมีและตอนนี้หายไป แต่จงจินตนาการว่าถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ เช่น ถ้าเราไม่มีน้ำสะอาดใช้วันนี้ ชีวิตจะเป็นอย่างไร การจินตนาการถึงความสูญเสีย จะทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาในทันที เจ็ด. การเขียนจดหมายขอบคุณ The power of writing a thank you letter จงใช้เวลาเขียนจดหมายยาวๆ ถึงบุคคลที่เราสำนึกรู้คุณอย่างแท้จริง การเขียนเป็นการบังคับให้เราทบทวนความดีงามของบุคคลเหล่านั้น และผลกระทบที่พวกเขามีต่อชีวิตของเรา การเขียนนี้จะสร้างความรู้สึกเชิงบวกให้กับผู้เขียนอย่างมหาศาล และถ้าเราตัดสินใจส่งจดหมายนั้นผล กระทบต่อความสัมพันธ์จะลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม แปด. การจดบันทึกความสุขที่มาโดยไม่คาดคิด Journaling Unexpected Joy จงสร้างส่วนพิเศษในสมุดบันทึกสำหรับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มาโดยไม่คาดคิด เช่น การได้รับคำชม การพบเงินในกระเป๋าเก่า หรือการได้ยินเพลงโปรดของเราโดยบังเอิญ การจดบันทึกนี้เป็นการฝึกให้สมองของเรามองหาความประหลาดใจเชิงบวกในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการต่อต้านนิสัยการมองหาสิ่งที่คาดหวังเท่านั้น ส่วนที่ สาม การใช้สติและประสาทสัมผัส การสำนึกรู้คุณที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ในปัจจุบัน และใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราในการรับรู้สิ่งดีๆ เก้า. การฝึกการซึมซับอย่างมีสติ Mindful Savoring Practice เมื่อมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้น จงหยุดทุกอย่าง และจงใจยืดอายุความสุขนั้นออกไป การซึมซับทำได้โดย การจดจ่อทางประสาทสัมผัส สัมผัส รส กลิ่น ของช่วงเวลานั้น การระลึกถึงที่มา คิดว่าความดีงามนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เช่น ใครทำอาหารจานนี้ การแสดงออก ยิ้มหรือถอนหายใจด้วยความพอใจ การซึมซับจะทำให้ความสุขเล็กๆ ฝังรากลึกในความทรงจำของเรา สิบ. การขอบคุณในทุกกิจกรรมประจำวัน Gratitude in daily rituals จงผูกการสำนึกรู้คุณเข้ากับกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ เช่น ตอนแปรงฟัน ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง ตอนขับรถหรือเดินทาง ขอบคุณยานพาหนะหรือโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้เราไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ตอนอาบน้ำ ขอบคุณน้ำอุ่นและความสะอาด การทำเช่นนี้จะเปลี่ยนช่วงเวลาอัตโนมัติ ให้เป็นช่วงเวลาที่มีสติและมีคุณค่า
สิบเอ็ด การขอบคุณในช่วงเวลาที่แสนเบื่อ ความเบื่อมักเป็นสัญญาณของการขาดความขอบคุณ จงฝึกการค้นหาความขอบคุณในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เช่น ความเงียบสงบในบ้านที่ไม่มีความวุ่นวาย ความรู้สึกปลอดภัยที่ไม่มีอันตราย การตระหนักว่าความสงบเรียบง่ายคือของขวัญที่มีค่าที่สุด สิบสอง การใช้บัตรเตือนความขอบคุณ จงเขียนข้อความขอบคุณสั้นๆ บนการ์ดเล็กๆ หรือโพสต์อิทและวางไว้ในจุดที่เราจะเห็นบ่อยๆ เช่น บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ในกระเป๋าตังค์ หรือบนกระจก ข้อความเตือนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นสัญญาณกระตุ้น ให้เราหยุดคิดถึงสิ่งที่เราขอบคุณ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน ส่วนที่ สี่ การเปลี่ยนมุมมองความยากลำบาก การสำนึกรู้คุณที่ทรงพลังที่สุด คือการมองเห็นความดีงาม และบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวด และความยากลำบาก สิบสาม มองความเจ็บปวดเป็นครู จงฝึกการขอบคุณสำหรับบทเรียนที่มาพร้อมกับความยากลำบาก ไม่ใช่การขอบคุณสำหรับความยากลำบากนั่นเอง เช่น ขอบคุณสำหรับความเข้มแข็งที่เราค้นพบหลังความล้มเหลว หรือขอบคุณสำหรับความชัดเจนที่มาหลังความสับสน การเปลี่ยนทำไมถึงเกิดเรื่องนี้กับเรา เป็นเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ สิบสี่ ใช้ผลกระทบความเปรียบเทียบ ผลกระทบนี้คือการที่ความรู้สึกของเราต่อสิ่งที่ดี จะถูกขยายเมื่อมันเกิดขึ้นหลังช่วงเวลาที่ยากลำบาก จงระลึกถึงช่วงเวลาที่สถานการณ์ของเราแย่กว่านี้ และใช้มันเป็นจุดอ้างอิงในการให้คุณค่ากับความสบายและความสงบที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน สิบห้า ขอบคุณสำหรับทางเลือกที่มีอยู่ เมื่อเจอกับปัญหา จงขอบคุณสำหรับทางเลือกหรือความสามารถในการแก้ไขที่เรามีอยู่ เช่น ขอบคุณที่เรามีสุขภาพที่ดีพอที่จะทำงานหนักได้ ขอบคุณที่เรามีเครือข่ายเพื่อนที่จะให้คำปรึกษา การตระหนักถึงทรัพยากรที่เรามีอยู่ คือการเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง สิบหก การขอบคุณที่หล่อเลี้ยงความยืดหยุ่น การสำนึกรู้คุณอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างแหล่งพลังงานทางอารมณ์ ที่เราสามารถดึงมาใช้ได้เมื่อเผชิญกับวิกฤต การฝึกฝนนี้ทำให้เราเห็นว่าเราเคยผ่านมาได้ในอดีต และทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่า เราจะสามารถผ่านวิกฤตครั้งต่อไปได้ สิบเจ็ด จงแสดงความขอบคุณที่ทำลายความคาดหวัง อย่าแสดงความขอบคุณเฉพาะเมื่อมีคนทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เรา จงขอบคุณสำหรับการกระทำเล็กน้อยที่เกิดขึ้นทุกวัน เช่น ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่เตรียมการประชุมอย่างดี หรือขอบคุณคนรักที่ล้างจาน โดยที่เราไม่ต้องขอ การแสดงความขอบคุณที่เกินความคาดหวัง จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งและยั่งยืน สิบแปด สร้างช่วงเวลาแห่งการให้เกียรติ เมื่ออยู่กับคนที่เรารัก หรือผู้ที่เรานับถือ จงหาเวลาหยุดสนทนาปกติ และให้เกียรติพวกเขาด้วยการบอกพวกเขาอย่างจริงใจว่า เราขอบคุณพวกเขาในเรื่องใดบ้าง และสิ่งที่พวกเขาทำส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร ช่วงเวลาที่สั้นแต่ลึกซึ้งนี้สร้างความเชื่อมโยงที่ทรงพลัง สิบเก้า การขอบคุณด้วยการตอบแทน การสำนึกรู้คุณอย่างแท้จริงนำไปสู่การกระทำ หากเราขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือที่ได้รับ จงตอบแทนด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกัน การให้กลับคืนสู่สังคม คือรูปแบบสูงสุดของการแสดงความสำนึกรู้คุณต่อโอกาสที่เราได้รับมา ยี่สิบ ฝึกการขอบคุณล่วงหน้า จงขอบคุณผู้คนก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรให้เรา ด้วยการชื่นชมความตั้งใจและความพยายามของพวกเขา เช่น ขอบคุณที่คุณเต็มใจสละเวลามาช่วยเรา แม้ว่างานของคุณจะยุ่งมากก็ตาม การทำเช่นนี้เป็นการส่งเสริมทัศนคติเชิงบวกในความสัมพันธ์ ยี่สิบเอ็ด ใช้วิธีการซ้อนนิสัย จงผูกการฝึกฝนความสำนึกรู้คุณเข้ากับนิสัยที่เราทำอยู่แล้ว เช่น หลังจากที่เราดื่มน้ำแก้วแรกในตอนเช้า เราจะจดสามสิ่งที่เราขอบคุณ หรือหลังจากที่เราปิดคอมพิวเตอร์ตอนกลางคืน เราจะทบทวนความดีงามของวัน การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราสร้างความสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องใช้แรงจูงใจมากนัก ยี่สิบสอง ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น การสำนึกรู้คุณวันละสามอย่างอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหนึ่งปี มีผลกระทบต่อจิตใจมากกว่าการเขียนรายชื่อ ห้าสิบ อย่างเพียงครั้งเดียว จงตั้งเป้าหมายไปที่ความต่อเนื่องในปริมาณที่ทำได้ง่าย เพื่อให้การฝึกฝนนี้สามารถทำได้ตลอดไป ยี่สิบสาม การตั้งคำถามเชิงขอบคุณ เมื่อเราติดอยู่ในวงจรของความคิดเชิงลบ จงใช้คำถามเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนความคิด สิ่งที่ง่ายที่สุดที่เรามองข้ามไปในวันนี้คืออะไร มีอะไรที่ไม่ได้แย่อย่างที่เรากลัว ใครเป็นคนที่ทำให้วันนี้ของเราดีขึ้น เราได้เรียนรู้ทักษะอะไรในสัปดาห์นี้ที่เราสามารถขอบคุณได้ ยี่สิบสี่ การมีเพื่อนขอบคุณ จงหาเพื่อนที่เราสามารถแชร์รายการสิ่งที่เราขอบคุณในแต่ละวันหรือสัปดาห์ได้ การแบ่งปันนี้สร้างความรับผิดชอบร่วมกัน และช่วยขยายมุมมองของเรา เพราะเราจะได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณในสิ่งที่เราอาจมองข้ามไป เมื่อได้ยินมุมมองของผู้อื่น